แนะนำตัวเองไหมคะ ค่ะ ดิฉันนางคณิษฐาชัยพงศ์ค่ะ มีสินค้าพื้นบ้านประจำครัวเรือนนะคะสำหรับแม่บ้านทุกเพศทุกวัยมาใช้ทำความสะอาดค่ะ สาหน้าเลยค่ะมีขนาดเล็กและมีขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่ค่ะใช้ทำความสะอาดพื้นนะคะ ส่วนขนาดเล็ก สั่งอันเล็กแต่ว่ามีด้ามยาวจะขจัดพื้นหน้าต่างอะไรค่ะขจัดฝุ่นได้ค่ะ ใช้ได้พอเหมาะมือ แข็งแรงทนทานค่ะไม่หลุดไม่ลุ่ยค่ะ
คุณภาพสูง
คุณภาพสูงค่ะ
ซื้อได้ที่ไหนคะ
ซื้อได้ <coughs> จาก บ้านเลขที่ 1/1 หมู่ 2 ตำบลศรีนนทร
ค่ะ
ซอยพัฒนาค่ะบ้านลิพรบางกอกค่ะ
ด้ามละกี่บาทคะ ด้ามละกี่บาท
ใช้ด้ามละ70 บาทค่ะ
อืม
คุณค่ะ
ช่วงนี้มีจัดโปรไหมคะ
ช่วงนี้เหรอคะ
จัดโปรยังไงบ้างถ้าซื้อ3อันเหลือเท่าไหร่
ถ้า3 อันขายแบบขาย200ค่ะจะลดราคาให้พิเศษค่ะ
อ๋อเหลือ200 บาทเฉพาะช่วงนี้เท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะสำหรับคนที่ชมไลฟ์อยู่
ค่ะ
โอเคค่ะนะคะเบอร์โทรค่ะถ้าเกิดว่าคนที่ชื่นชอบ
0833931992ค่ะ
ค่ะไม่ผุไม่หล่นไม่ร่วง
ค่ะไม่ร่วงค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ